เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน นักโหราศาสตร์ และที่ปรึกษาธุรกิจ ท่านผู้ชมครับสำหรับบริการเรื่องทะเบียนรถของผมนั้น มีบริการทั้งหมด สองรูปแบบด้วยกัน บริการที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่ฤกษ์ออกรถ เลือกทะเบียนป้ายแดง ป้ายแดงนี่มีความสำคัญนะครับ ผมทำคลิปเรียนแนะนำท่านแล้ว ท่านใดสนใจสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ เลือกหมายเลขทะเบียนรถหมายเลขจริง สามขั้นตอนนี้เป็นบริการที่หนึ่ง บริการที่สองสำหรับท่านที่ออกรถมาเรียบร้อยแล้ว ใช้รถคันนี้อยู่ มีป้ายแดงปะอยู่ อยากจะได้หมายเลขทะเบียนป้ายจริง ให้ส่งเสริมกับชีวิตของท่าน ก็เป็นการบริการเลือกหมายเลขทะเบียน ท่านส่งข้อมูลมาครับ ถึงกำหนดนัดหมายเจ้าที่จะโทรศัพท์ไปหาท่าน ให้ผมได้คุยกับท่าน ในรายละเอียดของการเลือกทะเบียนครับ ผมจะอิงข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ในช่วงเวลาที่รถของท่านจะจดทะเบียน ประกอบกับจังหวัดที่ท่านจดทะเบียน ถ้าจดทะเบียนกรุงเทพก็ใช้หมายเลขกรุงเทพมหานคร ถ้าจดทะเบียนต่างจังหวัดก็ว่ากันไปบุรีรัมย์ อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานีว่าไป โดยผมจะจัดเซตหมายเลขนี้ให้ท่านขั้นต่ำ ยี่สิบ หมายเลข จะบอกเหตุผลครับว่าหมายเลขที่คัดเลือกให้นั้นให้ผลอย่างไร ขั้นต่ำ ยี่สิบ หมายเลขท่านได้ข้อมูลตรงนี้ ท่านไปดำเนินการจดไปได้เลยครับ ไม่ต้องเอาไปบวกอีก จะมีทั้งข้อมูลจากการที่พูดคุยทางโทรศัพท์ และข้อมูลเอกสารส่งถึงท่าน หากว่าสนใจใช้บริการนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ และท่านผู้ชมครับ สีรถคืออุปนิสัยใจคอของรถคันนั้น แต่ความเป็นไปในการใช้รถเนี่ยครับ การที่ท่านออกรถคันนี้มา ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี แปด ปี ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปอย่างไร ใช้รถคันนี้แล้วมีแต่ปัญหาจนลง เงินในกระเป๋าเคยอู้ฟู่ เปิดมาเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นแสน ปัจจุบันเหลือประมาณ สองร้อย บาท ใช้รถคันนี้แล้วมีแต่คนชื่นชมประสบความสำเร็จ เหล่านี้เกิดจากอิทธิพลของหมายเลขทะเบียนที่ท่านใช้ครับ หมายเลขที่ผมนำเสนอก่อนนี้ เมื่อท่านนำหมายเลขหน้าหมวดอักษร นำอักษรไปเทียบหมายเลข และหมายเลขหลังหมวดอักษรบวกรวมกันทั้งหมด ผลลัพธ์ผลรวมเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด รถคันนี้เหมาะสมสำหรับการใช้ในการบรรทุกขนซากสัตว์ คนที่ทำธุรกิจขายไก่ส่งตามตลาดต่างๆ เชือดไก่เรียบร้อยแล้ว เอาไก่เนี่ยบรรทุกใส่รถคันนี้ไปส่งตามตลาดเพื่อขายตามแผงต่างๆ หรือว่าไปขายตามห้างสรรพสินค้าตามร้านขายอาหารสดทั่วไป ขายหมูเชือดหมูเรียบร้อยต้องการไปส่ง เอาบรรทุกรถคันนี้ไปครับ หรือรับขนถ่ายขยะของเก่า ถ้าท่านใช้หมายเลขทะเบียนบวกรวมกันทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ธุรกิจการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้า ในขณะเดียวกันถ้าท่านใช้หมายเลขทะเบียนบวกรวมกันทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ดเป็นรถส่วนตัวเป็นรถที่ใช้ในการโฉบเฉี่ยวไปเที่ยวไปทำงานทั่วไปท่านต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุร้ายแรงเพราะหมายเลขอันนี้เป็นหมายเลขที่มีพลังของจิตวิญญาณที่เป็นผีเกี่ยวข้องอยู่จากประสบการณ์การทำงานและการเก็บข้อมูลครับรถที่บวกรวมเท่ากับยี่สิบเจ็ดมักจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีการเสียชีวิตนอกรถก็จะเกิดการเสียชีวิตภายในรถ ถ้าท่านชอบทำงานหนักบูลุยขับรถตั้งแต่กลางวันเช้าหกโมงสระบุรีจากสระบุรีขึ้นต่อไปถึงเพชรบูรณ์เชียงใหม่จากเชียงใหม่ลงมากลับไปสงขลาท่านชอบใช้ชีวิตอยู่กับรถตลอดเวลาพร้อมจะลุยจะบู๊ทำงานหนักท่านต้องใช้หมายเลขทะเบียนบวกรวมกันเท่ากับยี่สิบแปด แล้วถามว่าวิธีบวกรวมหมายเลขที่เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยมาจากไหนไม่ได้ยากครับก็แค่นำอักษรเทียบหมายเลขตามตารางที่ปรากฏนะครับถ้าท่านอยู่ในประเทศไทยก็ใช้อักษรภาษาไทยท่านที่ติดตามชมที่อยู่ต่างประเทศก็ใช้อักษรภาษาอังกฤษภาษาโรมันก็นำมาเทียบครับแล้วนำมาเรียงบวกรวมกันทั้งหมดเช่นทะเบียนหนึ่งกกกห้าเก้าห้าเก้า กไก่นี่เท่ากับหนึ่งนะครับดังนั้นหนึ่งตัวแรกมาบวกกับหนึ่งซึ่งมาจากกไก่บวกกับหนึ่งบวกกับหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สามตัวกไก่สามตัวก็บวกสามตัวหนึ่งบวกกับกไก่สามตัวเท่ากับสี่บวกห้าบวกเก้าบวกห้าบวกเก้าเห็นไหมฮะบวกรวมกันทั้งหมดเท่ากับสามสิบสอง คลิปนี้ผมขอนำเสนอทะเบียนรถหมายเลขบวกรวมกันทั้งหมดเท่ากับยี่สิบ เช่นหมายเลขทะเบียนหนึ่งบกกเก้าหก หนึ่งบวกสอง สองเนี่ยมาจากบอใบไม้แล้วบวกต่อด้วยหนึ่งก็คือมาจากกอไก่ตัวกลางและบวกอีกตัวหนึ่งหนึ่งก็มาจากกอไก่บวกเก้าบวกหกคือหมายเลขหลังหมวดอักษรอันนี้คือพลังความหมายของหมายเลขที่บวกรวมกันเท่ากับยี่สิบครับ ผู้ใช้ทะเบียนรถหมายเลขนี้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความหวังไม่ว่าจะเจอสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหนท่านจะบอกกับตัวเองเสมอว่าพรุ่งนี้ต้องดีขึ้นถามว่าท้อไหมแน่นอนบางครั้งท้อหลายครั้งท้อเหมือนทำดีแล้วไม่ได้ดีครับขยันแล้วไม่ร่ำรวยแต่กระนั้นมีความเชื่อเต็มเปี่ยมหัวใจว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าในวันนี้เลยไม่ยอมล้มไม่ยอมแพ้ผู้ใช้รถคันนี้ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สามนะครับมักจะเป็นคนแต่งตัวดีเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมอยู่ตลอดเวลาดังนั้นหมายเลขทะเบียนบวกรวมทั้งหมดเท่ากับยี่สิบจะดีมากๆใช้แล้วรวยอาชีพหลักของท่านต้องเกี่ยวข้องกับความสวยความงามผลิตจำหน่ายเครื่องสำอางเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทุกประเภทธุรกิจเสริมสวยนวดสปาไม่ว่าท่านจะเปิดร้านไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิจการทำผลิตภัณฑ์สำหรับสปาหรือว่าทำผลิตภัณฑ์สำหรับร้านเสริมสวยท่านใช้ทะเบียนรถคันนี้แล้วจะดีครับ หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองว่าโดยการหมุนเงินตั้งวงแชร์เล่นหุ้นแต่ต้องไม่ใช่ธุรกิจสีเทานะครับเน้นย้ำนะครับว่าต้องไม่ใช่ธุรกิจสีเทาหมายเลขบวกรวมยี่สิบไม่เหมาะสำหรับธุรกิจสีเทานอกเหนือจากนั้นจะเหมาะสำหรับผู้หญิงอาชีพพิเศษเน้นย้ำว่าผู้หญิงนะครับเพศที่สามไม่ใช่ ผู้ที่ใช้รถหมายเลขทะเบียนบวกรวมทั้งหมดเท่ากับยี่สิบไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจแนวทางการดำเนินชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับแนวทางตรงนี้เลยท่านจะมีปัญหาต้องฝืนยิ้มทั้งที่ในใจนั้นกลัดหนองต้องฝืนยิ้มทั้งที่ล้วงเข้าไปในกระเป๋ามันกลวงนอกจากนั้นครับข้อเสียของหมายเลขทะเบียนบวกรวมทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเกี่ยวข้องกับน้ำครับว่ากันตั้งแต่ขับอย่างเดียวขับมากี่ที่กี่ครั้งไม่เคยเติมน้ำเลยจนกระทั่งหม้อน้ำแห้งควันขึ้นโกลขึ้นมาถัดมาเห็นแดดเปรี้ยงๆจอดรถไว้สงสารรถกลัวรถจะได้รับความร้อนเปิดแง้มกระจกซะหน่อยสี่ด้านแล้วขึ้นไปทำงานครับห้องทำงานก็ดีเหลือเกินเก็บเสียงแอร์เย็นฉ่ำชื่นใจพอออกมาอ้าวฝนตกเหรอเปิดดูรถครับพื้นรถเนี่ยน้ำนองเลยทั้งๆที่เราเปิดแง้มไว้นิดเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่าน้ำน่ะไหลเข้าไปได้อย่างไรเห็นถนนข้างหน้าคันที่เขาเตี้ยกว่าเราความสูงระดับเข้าเท่าๆเราน้ำท่วมถนนอยู่เขายังคานไปได้เราไปบ้างเราไปได้ไม่ถึงครึ่งครับน้ำไหลเข้ามาในรถรถคันนี้เป็นรถที่ชอบน้ำและมักมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำดังที่ผมเรียนและสำคัญสูงสุดหมายเลขบวกรวมเท่ากับยี่สิบแนะนำหลีกเลี่ยงเลขปิดท้ายหนึ่งหนึ่งบวกรวมเท่ากับยี่สิบมีหนึ่งหนึ่งปิดท้ายใช้แล้วจะมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองหลีกเลี่ยงหมายเลขเจ็ดสองเช่นสองกกกสองสองเจ็ดสองและเจ็ดเก้าเช่นหนึ่งกกกเจ็ดเก้าถ้าใช้แล้วท่านจะเต็มไปด้วยหนี้สินหมุนยิ่งกว่าลูกข่างหมุนยิ่งกว่าพัดลมโรงงาน ขอได้รับความขอบคุณจากผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูอย่าลืมครับถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์กดแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลไม่อยากจะพลาดความรู้ทั้งในเรื่องของโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยพิธีกรรมความเชื่อเศรษฐกิจการเงินและไม้มงคลก็กดติดตามตามกันมาติดๆแล้วกดรูปกระดิ่งกรุ้งกริ้งทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่จะมีสัญญาณเตือนไปยังท่าน และถ้าหากว่าว่างเมื่อกดติดตามกันมาติดๆแล้วก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้เชื่อมั่นว่าความรู้ประสบการณ์ผมนั้นน่าจะนำความรุ่งเรืองความสำเร็จมาให้ชีวิตท่านได้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู